เอ ให้ทายอนิเมะใช่ไหมได้เลย อะไรอะเปิดเพลงเหรอ โอ้เรื่องนี้เลย รีบไปด่วนรีบไปด่วนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อันนี้เพลงอะไรอะ โอ้ ต้องรีบเล่นรีบไปนะเพลงอนิเมะครับผม <laughs> ลิขสิทธิ์ เพลงอะไรอะ เอ้า ถูกเฉยเลย Black Clover OP 3อันนี้เพลงอะไรอะ อันนี้ปะ เอ้าถูกด้วยโอ้โห นี่เพลงอะไร รู้เลยซาซาเกโยซาซาเกโยชินโซซาซาเกโย Attack on Titan อันนี้เพลงอะไรเอ่ย ถูกด้วยนะ แม่ฟังปุ๊บรู้ปั๊บ อันนี้เพลงอะไร นานีโม เอ้ย OP 2เนี่ยนะดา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  อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะเอาผิด ตามเบคอนไปดีกว่า เอาตุย อันกลางสินะ ไม่รู้อ่ะ ด็อกเตอร์สโตนถูกเฉยเลย อ่า ถูกด้วย Spy Family อันนี้ล่ะ รู้เลย <laughs> Chainsaw Man อันนี้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้แฮะ เอ้าวันพีซเหรอ ผมไม่ได้ตามวันพีซเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้จริง โจโจ้ <laughs> อันนี้โจโจ้เลย อันนี้ไม่รู้แฮะ ไม่เคยดูสักเรื่องเลย เดามามั่วแล้วกัน โอ้นี่หนักเลยไม่รู้เหมือนกัน บีดเลยอันนี้ โอ้อะไรเนี่ย อ้าว เดาเลยอันนี้ โอ้ไม่รู้เรื่องตามเบคอนไปดีกว่า ตาม นี่ไงดาลิงเลย Zero Two ไปเลย ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้จริง ดาวเลย โอ้ผิดหมดเลย ดาวทุกคน บางเรื่องผมไม่เคยดูจริงๆกันเนี่ย เออถูกด้วย เออ ดาวเลย อันนี้ดาวเลย ไม่รู้จริงๆ วิมีเลมด้วยลิชิโร่แน่ๆเลย นั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> ไม่น่าเดาเลยเดาถูกเฉยเลย ไม่รู้เฮ้ อันนี้เดาเลย โอ้เดาผิดหมดเลย <laughs> ทุกคนเดาหมดเลยอันนี้ ไม่รู้เดาก่อน อ้าวตุย ไม่กล้าเปิดเพลงเพราะไม่รู้จริงๆอันนี้ก็ไม่รู้เดาก่อน ไม่กล้าเปิดเพลง โอ้เอ้ย เฮ้ยนี่มันลิอาร์ตเกมเบอรี่ โอเคเดาว่าแล้วเชียว เฮ้ย เดาเลยเดา เดาให้หมด ไม่เคยดูก็เดาก่อนเลย อ่ะแกนบู อนาเธอร์ใช่ไหม เอาไม่ใช่ เดาไปเรื่อยเอาผิดหมดเลย อันนี้ โอ้หนักเลยไม่เคยดูสักเรื่อง ไม่เคยดูก็เดา <laughs> เดาเหมือนเดิม โอ้หนักกว่าเดิมมีเฟดด้วยเอาเฟดแล้วกัน อ้าวถูกเฉย หนักเลยไม่เคยดู เอาเดาเดา เดาให้หมดเอาเดาผิดหมดเลย เบคอนก็เดาเหมือนผมนะ อ่ะเดาเดาเลยเพื่อนเอาถูกด้วย เดาโอ้ถูกหมดเลย เอ้ยเบนเอส ผมว่าเพลงนั้นแน่เลยสมัยสวีทใช่ไหม Sisters ผมว่าแล้ว <laughs> สมัยสวีทอ้าว เฮ้ยเทนนิส อ้าวไม่ใช่ เอาเลยจานปลาหมึก เซนเซ เฮ้ยนาโตะ We are fine ชินชิดาซัง ไอไฟเทล เอาไม่ใช่ รู้จักแค่ไฟเทลเรื่องเดียวอ่ะอันนี้ไม่เคยดูหมดเลยสองเรื่องนี้ ดาวดาวอ่ะไฮคิวอ่ะถูกด้วย เฮ้ยเดธโน้ต เอาก่อนเลย ไม่กล้าเปิดเพลงครับลิขสิทธิ์แรงมาก อ้าว อ้าว เดาให้หมดเดาให้หมด ไม่เคยดูกระเดาเฮ้ยกินทามะ อ้าวไม่ใช่ อ้าว เบคอนก็เดาเหมือนผมนะ โอ้ผ่านแล้วโอ้โหสควิดเกมเหรอ อ้าวขวาไม่ใช่ เอาเป็นซ้าย ซ้าย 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 เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ซ้ายกี่อันอะ ซ้ายซ้ายซ้ายขวา ขวา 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 ขวาเอาไม่ใช่ รู้แล้วรู้แล้ว ซ้ายสามซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวา ขวาขวา ซ้าย ซ้าย ผ่านแล้วทุกคน เป็นเกมที่ เล่นง่ายๆเนาะ ทายเพลงกันเพลินๆนะครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย